สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลินนะคะมาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับนะคะแอปนะคะแอปเทรดนะคะคริปโตต่างๆนะคะ นั่นก็คือ Bitazza นั่นเองนะคะ วิธีการสมัครต่างๆ แล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะ ให้ผ่านนะคะทำยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มนะคะกันเลยนะคะทุกคนอ้าวขั้นตอนแรกนะคะ ใครที่ยังไม่มีลิงก์นะคะอลิสจะวางลิงก์ด้านล่างนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้สำหรับคุณนะคะ ให้คุณคลิกลิงก์เข้ามานะคะ แล้วจะมาหน้านี้นะคะทุกคน พอมาหน้านี้เสร็จนะคะ เรานะคะจะทำการนะคะกรอกอีเมลนะคะทุกคนกรอกอีเมลนะคะกรอกอีเมลกรอก password นะคะของตัวเองลงไปนะคะ แล้วก็ยืนยัน password นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะการตั้ง password นะคะต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะคะ ตัวเลขนะคะ แล้วก็นะคะอักขระต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็กนะคะทุกคนอ้าวถ้ามันง่ายนะคะ ทาง Bitazza นะคะก็จะไม่ให้ผ่านนะคะตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ กดเปลี่ยนนะคะทุกคนเปลี่ยนนะคะจากนะคะอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะทุกคนต่อมานะคะ เขาจะส่งอีเมลนะคะไปหาคุณนะคะทุกคน เราก็ทำการนะคะ Verify ไปกดที่อีเมลนะคะ แล้วก็ยืนยัน Account อีเมลนะคะของคุณนะคะ ยืนยัน Account ตัวเองนะคะ Verify เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะเราจะทำการติดตั้งนะคะของ Bitazza นะคะแอป Bitazza ลงในนะคะ โทรศัพท์ของคุณนะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการติดตั้งนะคะทำการติดตั้งเสร็จนะคะ ให้คุณนะคะทำการเปิดนะคะทุกคน กดเปิดได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เขาจะให้ล็อกอินนะคะล็อกอินนะคะทำการล็อกอินนะคะผ่านนะคะตรงนี้นะคะ กดล็อกอินได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเขาจะให้ใส่นะคะ ให้ใส่รหัสนะคะที่เราตั้งไว้นะคะทุกคนต่อมานะคะตรงนี้นะคะ ใส่อีเมลของคุณลงไป แล้วก็ใส่รหัสที่คุณตั้งไว้นะคะ กดล็อกอินนะคะทุกคน กดล็อกอินเสร็จนะคะ เขาจะให้ใส่นะคะรหัสอีกรอบนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ให้คุณเลือกรหัสนะคะ 6 หลักนะคะของคุณนะคะ ที่คุณจำได้เราต้องมีสมุดนะคะไว้จดนะคะ จดรหัสต่างๆนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่เรานะคะเข้ามาอีกรอบนะคะ เราจะจำรหัสได้นะคะทุกคนโอเคนะคะ ต่อมานะคะ คุณ Verify รหัสเรียบร้อยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ กด Verify แล้วก็ทำการนะคะ ตรงนี้ให้คลิกนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีรูปคนอลิไม่ได้แคปไว้นะคะ รูปคนตรงนี้ให้คุณคลิกนะคะ เปลี่ยนภาษานะคะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ กด language นะคะทุกคน เลื่อนนะคะ เลื่อนลงมาแล้วก็จะเห็นตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนแต่ก่อนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกดตรงนี้นะคะ language นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ ให้กดเป็นเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะมาหน้านี้ให้เรายืนยันตัวตนนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ กดยืนยันตัวตนตรงนี้นะคะ พอกดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะถามนะคะ คุณอยู่สัญชาติอะไรนะคะ ถ้าเป็นนะคะ สัญชาติไทยแล้วก็คลิกสัญชาติไทย ถ้าเป็นสัญชาติอื่นนะคะ เราก็คลิกสัญชาติอื่น อย่างเช่นของต่างประเทศนะคะ ก็ใช้พาสปอร์ตนะคะทุกคน ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็คลิกคนไทยนะคะทุกคน ต่อมานะคะ Bitazza จะมีเงื่อนไขต่างๆนะคะ ให้เรานะคะทำการตอบคำถามนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้คุณติ๊กตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ เป็นปุ่มนะคะ แล้วกดนะคะ ตกลงตรงนี้นะคะ กดตกลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะให้นะคะถ่ายนะคะ บัตรประจำตัวนะคะของคุณลงไปนะคะ สแกนถ่ายลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ 4 มุมนะคะ ให้มันเท่ากัน balance กันนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ แล้วนะคะ กรุณาถ่ายรูปที่มีแสงเพียงพอนะคะ เขาจะบอกไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะทุกคน ให้คุณสังเกตดูนะคะทุกคน ต่อมานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดตกลงนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้อัปโหลดนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังบัตรนะจ๊ะ นี่ค่ะ ที่สำคัญตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างเส้นขอบนะคะ ถ่ายหลังบัตรลงไปนะคะ ต่อมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะให้เซลฟี่นะคะ เซลฟี่นะคะ หน้านะคะ หน้าของเรานะคะ กดเซลฟี่ได้เลยนะคะทุกคน สแกนหน้าใบหน้าของตัวเองนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ข้อมูลทั่วไปนะคะ ชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็นามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมานะคะ บัตรประจำตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ จะขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะคะทุกคนเราไม่ต้องกรอกถ้าไม่ขึ้นนะคะ ให้เรากรอกได้นะคะทุกคน ต่อมานะคะ วันเดือนปีนะคะ เพศอะไรนะคะตำบลอำเภอจังหวัดนะคะกรอกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ตามบัตรหรือเปล่านะคะ เบอร์อะไรนะคะ สถานะอะไรนะคะกรอกให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดยืนยันจ้าทำการต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ กดต่อไปได้เลยนะคะกรอกนะคะข้อมูลตามจริงนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นข้อมูลการศึกษาและประสบการณ์ทำงานนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะให้คุณกรอกนะคะ คุณจบอะไรจบปริญญาตรีนะคะ ขั้นสูงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ปวสอะไรกรอกลงไป แล้วก็อาชีพต่างๆนะคะ ระบุนะคะ แหล่งที่มาของเงินทุนนะคะ เงินเดือนหรือเปล่าหรือว่าอะไรจะมาจากไหนนะคะ แหล่งเงินทุนนะคะ คุณกำลังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมหรือไม่นะคะ ให้คุณตอบนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ตอบตามที่เขาถามนะคะทุกคน ต่อมานะคะ รายได้ต่อเดือนนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วก็มูลค่าสินทรัพย์นะคะทุกคน รายละเอียดนะคะ เราก็นะคะทำการนะคะกรอกให้เรียบร้อยนะคะ ตามจริงนะคะทุกคน ต่อมานะคะเขาจะให้ลงชื่อนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน ลงชื่อตรงนี้นะคะ เขียนชื่อเราลงไปนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็กดนะคะต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะท่านเป็นพลเมืองอเมริกันหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบว่าไม่ใช่นะคะ ทุกคนตอบตามนะคะที่เรานะคะเป็นอยู่นะคะ แล้วก็กดยอมรับจากทุกคน กดยอมรับนะคะ แล้วก็กดตกลงจ้า ต่อมานะคะ การดำเนินการยืนยันตัวตนนะคะของคุณเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะขณะนี้ที่นะคะเราส่งใบสมัครนะคะ เขานะคะจะทำการตรวจสอบนะคะ ประมาณ 1-3 วันนะคะ แต่ถ้านะคะเขาตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทาง Bitazza จะทำการนะคะส่งอีเมลมาให้เรานะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ เขาจะส่งอีเมลมาแบบนี้นะคะ การยืนยันตัวตนนะคะ ระดับหนึ่งได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ถ้านะคะ การยืนยันตัวตนนะคะ แล้วอีเมลไม่ส่งหาเราเลยนะคะ ทุกคน ให้คุณนะคะติดต่อ support นะคะหน้านะคะ Bitazza นะคะทุกคน โอเคนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แอปนะคะเทรดคริปโต นั่นก็คือ Bitazza นะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามอลิสด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ไม่พลาดนะคะ คลิปถัดๆไปที่อลิสจะนำมานะคะ แบ่งปันให้สำหรับทุกคนวันนี้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ร่ำรวยกันทุกคนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ